สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกเลยครับเป็นเรื่องราวที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE เนี่ยนะครับเตรียมจัดการประชุมร่วมรัฐบาลไทยกัมพูชานะครับในการยกระดับปราบโจรออนไลน์นะครับพร้อมกับวางนโยบายในการสร้างคนเพื่อรับมือเทคโนโลยี AI นะครับโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวง DE หรือว่า Top Executives ครั้งที่ 4/2568 นะครับก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE ก็บอกว่าตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรที่จังหวัดนครพนมเนี่ยได้มีการมอบหมายให้กระทรวง DE ดำเนินการใน2เรื่องครับก็คือ 1 ให้กระทรวง DE นั้นเป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบการประชุมร่วมเรื่องปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ไทยกัมพูชาโดยกำหนดให้มีการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับณจังหวัดสระแก้วเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระหว่างชายแดนของ2ประเทศร่วมกันโดยมีวาระการประชุมเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับรวมทั้งเรื่องมาตรการการป้องกัน PM 2.5 และก็การปราบปรามยาเสพติดภายในเดือนกรกฎาคมนี้โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประสานความร่วมมือเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของทั้ง2ประเทศนะครับสำหรับการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไทยกัมพูชานะครับหรือว่า Joint Cabinet Retreat หรือว่า JCR เนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นก็มีเป้าหมายเพื่อยกระดับการทำงานด้านการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ร่วมกันนะฮะระหว่างรัฐบาลไทยและก็กัมพูชาโดยเฉพาะการทำความเข้าใจกับการทำธุรกิจของผู้ประกอบการโทรคมนาคมซึ่งมีการให้เช่าสัญญาณโทรคมนาคมกับคู่สัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับโดยจะมีการตรวจสอบและก็เฝ้าระวังคู่สัญญาที่ละเมิดแล้วก็ทำผิดกฎหมายครับ2คือให้หน่วยงานในสังกัดของกระทรวง DE เนี่ยดำเนินการสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับทั้งด้านของความเชื่อมั่นด้านการลงทุนรวมทั้งการศึกษาในด้าน Digital Service Tax นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม OTT หรือว่า Over the Top เนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการด้านดิจิทัลและก็ประชาชนนอกจากนี้เนี่ยที่ประชุมก็ยังได้มีการพิจารณานะครับในประเด็นอื่นๆที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่2พุทธศักราช 2568 และพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 นะครับโดยพระราชกำหนดทั้ง2ฉบับนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับก็คือมีผลมาตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะครับโดยจะเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เพื่อให้สภาพิจารณาผ่านความเห็นชอบครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดทำสำมะโนประชากรครับของสำนักงานสถิติแห่งชาติซึ่งก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสำรวจโดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดการไว้ซึ่งประชาชนก็สามารถตอบแบบสอบถามการสำรวจสำมะโนประชากรได้ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติอีกด้วยนะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็มีวาระการหารือในเรื่องของการเร่งรัดดำเนินการของหน่วยงานของกระทรวงดีรวมทั้งการหารือในเรื่องของการขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยี AI โดยกระทรวงดีเองเนี่ยนะครับก็ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนด้านการพัฒนาบุคลากรการสร้างการเรียนรู้การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ในด้านต่างๆนะครับซึ่งก็เรียกว่าสอดคล้องกับแนวทางของบอร์ด AI แห่งชาตินะครับโดยเฉพาะการสร้างกำลังคนผ่านการอบรมทักษะหรือการบรรจุหลักสูตรการเรียนรู้ AI ในระดับตั้งแต่เยาวชนประชาชนทั่วไปโดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนไทยเนี่ยมีศักยภาพและก็ความพร้อมในการรับมือกับเทคโนโลยี AI ในอนาคตนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำกันบ้างครับโดยทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับได้มีการเร่งพัฒนาลุ่มน้ำอิงตอนบนนะครับนำร่องในการใช้โซลาร์เซลล์กระจายระบบน้ำสู่แปลงเกษตรกรเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการและก็ติดตามผลบริหารจัดการที่ดินเชิงลุ่มน้ำด้วยระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเชิงรุกนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินให้เหมาะสมลุ่มแม่น้ำอิงตอนบนโดยมีผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมณที่ว่าการอำเภอแม่ใจตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรดินให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์และก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแหล่งน้ำให้ใช้ได้ตลอดปีนะครับอีกทั้งเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ทักษะการใช้เทคโนโลยีอนุรักษ์ดินและน้ำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงใช้นโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของรัฐบาลให้เกษตรกรเนี่ยนำมาปรับใช้ให้เกิดรายได้กับชุมชนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเกษตรกรที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณ600รายด้วยกันทั้งนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เห็นความสำคัญในการพัฒนาลุ่มน้ำอิงตอนบนนะครับที่เป็นป่าต้นน้ำของกวานพะเยาที่มีขนาดพื้นที่เนี่ย 163,904 ไร่ด้วยกัน ครอบคลุมทั้ง 19 ตำบลของอำเภอแม่ใจ 6 ตำบล แล้วก็อำเภอเมืองพะเยา 13 ตำบล โดยมอบหมายให้กรมพัฒนาที่ดินและก็กรมชลประทานเนี่ยร่วมกันวางแนวทางในการจัดการระบบน้ำกระจายถึงแปลงนาเกษตรกร ผ่านระบบโซลาร์เซลล์นะครับทั้งนี้ก็ให้จังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องในการใช้ระบบดังกล่าวเพื่อพัฒนาพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ให้เกิดความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนนะครับนอกจากนี้ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ทันสมัยด้านการเกษตรหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรที่เรียกว่าจะบูรณาการทุกหน่วยงานนะครับภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อสร้างองค์ความรู้และก็พัฒนาเกษตรกรให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลดูแลพื้นที่เกษตรด้วยความแม่นยำซึ่งก็จะสามารถช่วยเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะสร้างผลผลิตที่มีประสิทธิภาพสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับที่มีการประชุมสภาของสถาบันวัคซีนนานาชาติ 2568 ที่เกาหลีใต้นะครับมีการหารือแผนด้านวัคซีนของประเทศสมาชิกด้วยโดยทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะประธานสภาของสถาบันวัคซีนนานาชาตินะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมสภาสถาบันวัคซีนนานาชาติประจำปี 2568 นะครับ ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยสภาสถาบันวัคซีนนานาชาติได้รับทราบแผนยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านวัคซีนของประเทศสมาชิกทั่วโลกทิศทางการพัฒนาแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงวัคซีนจำเป็นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศรายได้น้อยและปานกลางเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการระบาดของโรคติดต่อสำคัญโดยเฉพาะโรคไข้หวัดนกนะครับที่มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อมาสู่มนุษย์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ระบบสุขภาพโลกนะครับแล้วก็ยังมีการศึกษาและก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการผลิตและก็การศึกษาวิจัยในการพัฒนาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ของโรงงานวัคซีนชั้นนำในเกาหลีใต้และก็องค์การเภสัชกรรมนะครับเพื่อยกระดับการเข้าถึงวัคซีนของคนไทยนอกจากนี้เนี่ยตัวแทนประเทศไทยก็ยังได้รายงานความก้าวหน้าในการผลักดันวาระการจัดการโรคฉี่หนูให้เป็นวาระระดับโลกนะครับซึ่งการร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการร่วมการประชุมนะครับในห่วงของการประชุมสมัชชาอนามัยโลกครั้งที่ 78 ในระหว่างวันที่ 19-27 พฤษภาคมนี้นะครับเพื่อสร้างความตระหนักของโรคฉี่หนูโดยจะมีการติดตามความก้าวหน้าในการประชุมครั้งต่อไปในรูปแบบออนไลน์ปลายปีนี้ด้วยนะครับซึ่งในระหว่างการจัดการประชุมนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันวัคซีนนานาชาติยังได้มีการจัดศึกษาดูงานโรงงานเทคโนโลยีชีวภาพผลิตวัคซีนชั้นนำของโลก 2 แห่งนะครับได้แก่ SK Bioscience นะครับซึ่งผลิตวัคซีนโควิด -19 AstraZeneca แล้วก็ Novavax นะครับแล้วก็รวมไปถึงศูนย์ K Bio CMO Center ครับซึ่งเป็นศูนย์ผลิตฝึกอบรมบุคลากรด้านการผลิตวัคซีนนะครับรวมทั้งการจัดการวัคซีนครบวงจร ที่ร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อศึกษาเทคโนโลยีการผลิตและก็การศึกษาวิจัย เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาวัคซีน เสริมสร้างความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศ ซึ่งประเทศไทยเองก็มีแผนการพัฒนาวัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H5N1 เนี่ยนะครับชนิดเชื้อตายด้วยเทคโนโลยีการใช้เซลล์เพาะเลี้ยงอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าในการที่จะร่วมกันในการผลิตวัคซีนนะครับในการที่จะดูแลคนทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนงานส่วนกลางและภูมิภาคนะครับสู่เป้าหมาย Thailand Grand Tourism and Sports Year 2025 นะครับโดยทางด้านของนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อมอบนโยบายในการดำเนินงานแก่หน่วยงานระดับภูมิภาคพร้อมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนแนวทางการทำงานระหว่างส่วนกลางและภูมิภาคนะครับเพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงอย่างเป็นรูปธรรมโดยเน้นเป้าหมายสำคัญในการผลักดันปี 2568 เนี่ยให้เป็น Thailand Grand Tourism and Sports Year 2025 นะครับซึ่งก็จะเป็นกลไกหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวเมืองรองเมืองน่าเที่ยวการจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยในเวทีนานาชาตินะครับซึ่งปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังได้เน้นย้ำนะครับถึงการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อให้การดำเนินงานของกระทรวงเนี่ยสอดคล้องกับทิศทางยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ต่อประชาชนในทุกพื้นที่อย่างแท้จริงพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้แทนจากภูมิภาคเนี่ยนะครับสะท้อนความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติเพื่อการพัฒนาที่สอดรับกับบริบทของพื้นที่แต่ละจังหวัดการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการวางรากฐานการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อสร้างพลังร่วมในการขับเคลื่อนประเทศผ่านซอฟต์พาวเวอร์อย่างยั่งยืนในปี 2568 แล้วก็ต่อเนื่องในอนาคตอีกด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับในเรื่องราวของกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับที่มีการขับเคลื่อนงานสถิติวัฒนธรรมสู่กรอบมาตรฐานสากลของยูเนสโกนะครับมีการดึงผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติระดับโลกจากยูเนสโกเนี่ยร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาข้อมูลเชิงสถิติดัชนีตัวชี้วัดด้านวัฒนธรรมสำหรับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน 2030 ด้วยนะครับทางด้านของนายประสบเรียงเงินครับปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาข้อมูลเชิงสถิติดัชนีตัวชี้วัดด้านวัฒนธรรมสำหรับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน 2030 นะครับซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากกระทรวงวัฒนธรรมเล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลเชิงประจักษ์ด้านสถิติวัฒนธรรมในหลายมิตินะครับจึงได้กำหนดจัดโครงการพัฒนาข้อมูลเชิงสถิติดัชนีตัวชี้วัดวัฒนธรรมสำหรับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน 2030 ขึ้นนะครับเพื่อขับเคลื่อนงานสถิติวัฒนธรรมให้เป็นไปตามกรอบมาตรฐานสากลขององค์การยูเนสโกซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า SDG โดยชุดฐานข้อมูลที่ได้จากโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะ สามารถสะท้อนให้เห็นภาพรวมสถานการณ์งานวัฒนธรรมของประเทศไทยทั้งจุดแข็งจุดอ่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการนำไปสู่การวางนโยบายกำหนดทิศทางและก็แนวทางส่งเสริมอุตสาหกรรมวัฒนธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปและประการสำคัญก็จะเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับในการจัดทำสถิติวัฒนธรรมของประเทศอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับไปดูในเรื่องราวของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กรถยนต์บรรทุกขนาดกลางร่วมกับนายอำเภอบ้านไร่ผู้นำชุมชนส่วนราชการในพื้นที่อำเภอบ้านไร่และก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ย ร่วมกันบูรณาการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยณพื้นที่ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่26ครับสำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินงานขุดลอกแหล่งน้ำหนองคูนครับเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับทำการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรในช่วงหน้าแล้งแล้วก็เป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงของรัฐบาลแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมของคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลกับการผนึกกำลังในการป้องกันประเทศณบ้านคำหมื่นหมู่7ตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14ครับสำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ตรวจผลการปฏิบัติงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณ 2568 งานระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูปขนาด 10 ลูกบาศก์เมตรจำนวน 2 โครงการนะครับเพื่อควบคุมกำกับดูแลให้ได้มาตรฐานพร้อมส่งมอบให้ท้องถิ่นนำไปใช้ประโยชน์และก็ดูแลรักษาต่อไปณอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินการปรับปรุงทางลูกรังเป็นผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนลดฝุ่นละอองแล้วก็ใช้สัญจรเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านแล้วก็เคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรได้ทุกฤดูกาลณบ้านช้างตะลูดหมู่2ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่35สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับตรวจติดตามผลการดำเนินงานขุดลอกแหล่งน้ำหนองย่นนะครับตามแผนงานโครงการประจำปี 2568 เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จึงจำเป็นต้องขุดลอกใหม่นะครับให้มีสภาพใช้ได้ในตลอดทั้งปีเป็นไปตามนโยบายการปฏิบัติการณบ้านเวียงแก้วหมู่ 5 ตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายครับหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยออกให้บริการผสมเทียมโคให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ด้วยน้ำเชื้อโคแช่แข็งแล้วก็ติดตามลูกโคเกิดเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มโคพื้นเมืองส่งเสริมอาชีพแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนณพื้นที่ปฏิบัติงานอำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังบทเพลงตามรอยความดีครับแต่งคำร้องและทำนองโดยปิติลิ้มเจริญเรียบเรียงโดยสราวุธเลิศปัญญานุชขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทยนะครับจัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศ ร่วมใจกันทำความดีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และผมก็ลาไปพร้อมกับเพลงเพลงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง Rtarf YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อ ไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา